สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักทั้งหลาย ช่องสีคงรักวันนี้พบกันอีกตามเคยนะครับ วันนี้กระผมได้นำพระขุนแผนผงพรายกุมาร หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง สร้างประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองถึงสองพันห้าร้อยสิบห้า เอามาให้ดูให้ชมกันอีกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ สภาพโดยรวมบริเวณด้านหน้าก็จะมีแคนไซต์ แป้งโรยพิมพ์หรือน้ำว่าน ที่เป็นสีขาวๆผุดออกมาทั่วบริเวณด้านหน้าขององค์พระนะครับ และจะลงบลอนสายแร่ทองคำ ที่เป็นสีทองทองนะครับ ต่อไปมาชมด้านหลังนะครับ นี่ความพิเศษจะอยู่ตรงด้านหลังนะครับ ด้านหลัง จะฝัง พระปิดตาปุ้มปุ้ยชินบัญชร ซึ่งจะเด่นในด้านโภคทรัพย์โชคลาภเงินทองนะครับ เป็นมงคลอันสูงยิ่ง พระปิดตาปุ้มปุ้ยก็คือพระสังกัจจายที่ปิดตานะครับ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์สังเกตได้จากรูปร่างของท่านพุงของท่านนะครับ ผู้ใดบูชาย่อมเป็นมหามงคลลาภยศความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภเงินทองโภคทรัพย์ต่างๆนานา จะไหลมาเทมานะครับ องค์พระโดยรวมเป็นเนื้อสีขาวผงจินดามณี คาถาจินดามณีใช้เรียกปลาเรียกทรัพย์ เรียกสัตว์เป็นมงคลอย่างยิ่ง ซึ่งในตำนานก็ที่พระสังใช้เรียกปลาเรียกสัตว์มาที่ เขยทั้งหกโดนตัดหูตัดจมูกละครับถ้าใครเคยดูละคร ในวรรณคดีนะครับ แต่วรรณคดีก็เอาเรื่องจริงมาเขียนนะครับ เพราะมีลูกศิษย์ลูกหาได้เห็น หลวงปู่ทิมลงไปในบ่อ แล้วก็ท่องคาถาจินดามณีเรียกปลามา เต็มจีวรของท่านเลยนะครับ เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับ ไม่งั้นหลวงปู่ก็คงไม่สร้างเนื้อนี้มานะครับ เพื่อจะช่วยให้การทำมาค้าขายด้านโชคลาภคนยากคนจนได้มีโชคลาภได้มีโภคทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมา เป็นการช่วยเหลือคนยากคนจนนะครับ แต่หลักๆก็คือต้องทำความดีนะครับ ถ้าทำความชั่วท่านก็อาจจะไม่ช่วยเหลือนะครับ สวยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มี มาแนะนำแค่นี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสีของรักไว้นะครับ กระผมยังมีพระหลวงปู่ทิมอีกมากมายที่จะเอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ